25 พี่น้องอยากได้ถ่านติดต่อป้าจ่อยมาได้เด้อพี่น้อง แม่ป้าจ่อยขายถ่าน สอบหนึ่ง 25,000 กีบ มีอยู่ 100 สอบบ่แม่
100 ปลายพุ้นแหละเต็ม
สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ้อในมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็ว่าสิออกมา คิดว่าแม่สิดำนาเนาะ กล้าป้าจ่อยยังตั้งเทิงนะ แม่ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยววันอาทิตย์เพิ่นสิดำเนาะ ป้าพี่น้องกะปูเนาะ อันนี้คือหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย แถวลุ่มนี่มีน้ำเนาะ แต่เทิงพุ้นน่ะบ่มีพี่น้องเอ้ย นาที่เฮาสิดำน่ะเนาะ บ่มีน้ำ อันนี้คือหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ออกคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปุ๊ บ่อนมาบ้านนำ บ้านเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้เนาะ ออกไปแล้ว กล้าอยู่ทางเทิงพุ้นพี่น้อง ป้าจ่อยเว้าหน่อยเนาะ ทางลุ่มนี่มีน้ำพี่น้อง ทางลุ่มพี่น้อง เป็นนาดินดากพี่น้องทางนี้เนาะ แล้วเฮาก็มาหาสามพี่น้องเนาะ ดกสามเอา อะไรเนาะ เฮาหว่านที่ อันนี้คือเมี่ยน เฮาเมี่ยนดกที่แบบซี่คือเฮาเมี่ยนดำแบบ ถ้ามันบ่อนใดมันนั่นนะพี่น้อง บ่อนใดมันบ้างเนาะ มันก็บาน กว้างเติบได้พี่น้องเอ้ย บ้านในท่งนึงเนาะ กะปูพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง กะปู ปู ตำใส่หมากต้องเนาะ ไต่ลงนะพี่น้อง กะปูหลายพี่น้องแถวนี้เนาะ ตัวนี้หากะออกตัวนี้ ก็งามอยู่พี่น้อง ส่ำกันกับกล้านะ กล้าก็ยาวส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย วันอาทิตย์เนาะ เพิ่นสิดำเพิ่นว่า จะมีน้ำเนาะ จะมีน้ำกับวันอาทิตย์ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ้านกำลังออกเนาะ ทางนี้ก็บ้านเป็นแต่ละรุ่นละรุ่นพี่น้อง หน้าหว่านนี่เขาต้องหว่านหลักการส่ำนี้พี่น้อง ผู้ดีส่ำนี้เนาะ บ่ห่างบ่ถี่เกินไปส่ำนี้ ผู้ดีงามส่ำนี้ มาเพื่อเพิ่นแตกกกแตกกอเนาะ อันนี้ก็หม่องถี่หม่องห่างพี่น้องเนาะ เขียวชอุ่มอยู่พี่น้อง ทางนี้สิยาวแน่ทางนี้ เพราะว่าเพิ่นหว่านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่หว่านก่อน มานี่ก็สิหว่านรุ่นนำหลังเนาะ พี่น้อง มีแต่กะปูเนาะ หลายหลาย ทางนี้เพิ่นก็นาอีกเจ้าหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นก็หว่านคือกันเนาะ แดดแล้วพี่น้องเอ้ย แดดแหมเปรี้ยๆ เนาะ ทางนี้ก็หากะออกพี่น้องเนาะ ตัวนี้เพิ่นหว่านก่อนมันก็ยาวพี่น้องเนาะ นี่นาน้องพามีเพิ่นตัวนี้พี่น้อง นี่ เพิ่นหว่านก่อนก็ยาวงามพี่น้อง แต่เก่านาป้าจ่อยลำก่อนหมู่พี่น้อง ปีนี้นาเขาเจ้าลำเบิดเลย นาป้าจ่อยยังบ่ทันได้ลำพี่น้อง เพราะมันบ่มีน้ำเนาะ นี่ สังเกตพี่น้องเอ้ย มันก็ดำบ่ได้จ้ะ มันบ่มีน้ำเนาะ มันต้องมีน้ำ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่น้ำแบบ พอตื่นมาเช้ามาน้ำมันก็แห้งเบิดเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำจะมีน้ำเฮาก็ดำได้อยู่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ อันนี้ก็นากะเจ้า อันนี้กล้าเรายังบ่ยาว เราก็เลยยังบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ กล้าเรายาวเราก็ดำ โอ้ เย็นแน่พี่น้องเอ้ย มาห่มเนาะ สิแหละๆ แหมๆ แน่พี่น้องเอ้ย มัน พี่น้อง ป้าจ่อยก็ปรับมาปิดกล้องหน้าเนาะพี่น้อง มันฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยว่าฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ ก็คิดว่าป้าจ่อยว่าสิมาลกกล้าดำนาพี่น้อง แม่ว่าเดี๋ยววันเสาร์จะออกมา วันเสาร์ออกมาลก วันอาทิตย์ออกมาดำ จะมันมีน้ำเนาะ เลยสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เนาะ ชาวบุญเพิ่นก็โทรนำอยู่ ให้ป้าจ่อยเมือซอย อันหั่นหมูงานวันเกิดน้องน้ำผิงมื้อแลงพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ จ่อยก็สิเมือแล้ว จ่อยมาแต่เช้าพุ้นพี่น้องเอ้ย มาแต่ตลาดแล้วก็ออกมาเลยเนาะ คิดว่าแม่ป้าจ่อยต้องลกกล้าแน่ๆ ว่ะ ออกมาเพิ่นยังบ่ทันได้ลกพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ป้าจ่อยว่าวันเสาร์แล้วลูกเด้อ ว่าจั่งออกมาว่ะ วันอาทิตย์ก่อนจั่งมาดำแล้วว่ะ เพราะว่ากล้าแล้วมันยังบ่ได้ทันได้ยาวแน่พี่น้องเอ้ย กับน้ำมันก็บ่มีเนาะ ต้องรอลุ้นว่าฝนตกอีกบัดนี้มันสิมีน้ำบ่เนาะ กล้าเพิ่นก็งามๆ พี่น้องเนาะ กล้าเพิ่น ถ้ากล้าหว่านน้ำนะ มันสิเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้พี่น้อง มันสิบ่เป็นแบบสองรุ่นสามรุ่นเนาะ กล้าหว่านผงนะมันสิออกแบบสองรุ่นสามรุ่นพี่น้องเลยเนาะ มันสิแก่บ่พร้อมกัน โต แดดพี่น้องเอ้ย ถ้าลำนานี่กะ ป้าจ่อยสิบ่สลบบ่นี่เนาะ สิบ่เป็นลมคาไฮ่นาบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ จ่อยเฮ็ดหัวแล้วพี่ หมุนขึ้นนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปลูกผักช่วงขี้งามแท้ ขี้ดินเนาะ ขี้ดินเตาแล้วนี่ เดี๋ยวป้าจ่อยสิเอาผักนำเฮือนป้าจ่อยมาให้แม่ป้าจ่อยปลูกพี่น้องเนาะ ตอนนี้ป้าจ่อยก็เลาะอยู่คันหนองพี่น้อง นาที่ป้าจ่อยสิดำเอานี่เนาะ ก็สิได้อยู่ดำได้ไฮ่นี่พี่น้องกับไฮ่นั่นเนาะ แต่ว่าน้ำมันยังบ่ทัน กล้ายังบ่ยาวพี่น้องเอ้ย ยังแบบว่ายาวก็มันก็ยังอ่อนเนาะ กล้าแบบว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยเร่งนะพี่น้องเอ้ย มันยังอ้ว ถ้าเฮาไปดำบัด ยันว่ามันติดขี้ดินกระแปบอยู่เนาะ ต้องรอให้กล้าใหญ่อีกหน่อยนึงแม่ป้าจ่อยว่า โดยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ก็คันหนองสระเนาะ บัดยามเอาปลาป้าจ่อยสิมาถ่ายเมืองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้พอป้าจ่อยสิขังมานี่เนาะ เฮาก็สิมาเอาปลาพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ยามแล้วเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้คือต้นมะเขียบ คือน้อยนาพี่น้องเลยเนาะ ต้นมะเขียบแม่ป้าจ่อย เช้านี้ป้าจ่อยเห็นแม่ป้าจ่อยกินอยู่เลยพี่น้องเลยเนาะ นี่หมากเพิ่น ป้าจ่อยเห็นแม่ป้าจ่อยปิดหัวเมี้ยนอยู่พี่น้องเนาะ หมากเพิ่น ท่านน่ะเป็นลายพี่น้องเลยเนาะ โอ้ตรงหน้าค่ะ ยังแปลนอยู่พี่น้องในทางนี้เนาะ พระเจ้ายังบ่ทันได้ดำ เพิ่นก็ยังพากันไถวุดไถยังอยู่พี่น้องเนาะ นี่น้ำหนองเฮาก็มีแล้วพี่น้องเลยเนาะ นี่คือน้ำหนองสะ เดี๋ยวสักมื้อกัน เดี๋ยวป้าจ่อยสิ ขอเงินนำลุงบุญมาซื้อปลามาปล่อยก่อนพี่น้องเนาะ มาปล่อยเงินให้พ่อกับพ่อแม่เพิ่น ตึกกินยามเกี่ยวข้าว ยามนี้กะ เพราะว่าน้ำมันหากะมีพี่น้องเนาะ เขาปล่อยยามนี้เขากินยามเกี่ยวข้าวพี่น้องเลย เนาะ ต้นหมากบวบแม่ป้าจ่อยหากระปุก ป้าจ่อยจะกินหมากมันเบิดหลายรุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิเมือแล้ว บัดนี้เนาะ สิเลาะเมือแล้วพี่น้องเอ้ย จ่อยสิเอาเสียมไปขุดเอาผักอีตู่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ผักอีตู่อยู่ทางพุ้นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ตู่มาปลูกอีกก่อน เอากกใหญ่โลดพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ฮ้อนฮ้อน อึ๊บ อึ๊บ แม่ป้าจ่อยเราเฮ็ดหยัง เราตากกระสอบแล้วพี่น้อง เปื้ออยู่ กระสอบมันที่ป้าจ่อยเทอันปูนเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ เทอัน อิหยังเททางพี่น้องเลยเนาะ จ่อยก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่พี่น้องเอ้ย จักแนวใดมื้อนี้เนาะ เวลามันฮ้อนนะ ดงๆ ดื่มๆ พี่น้องเลยเนาะ โอ้ ป้าจ่อยสิเอาผักอีตู่พี่น้อง เห็นบ่ กกใหญ่ๆ เนาะ เอากกใหญ่มาปลูกโลด ติด จำบ่ติดบัดนี้ บ่จักความสิเว้าได้เนาะ นี่ก็ห่างเพื่องพี่น้อง เอาเพื่องแม่นให้งัวเนาะ ยามมัน ยามเฮาลำนานะพี่น้อง บัดเฮาลำนานี่ก็เอาเมี้ยนให้งัวให้หยังกินเนาะ นี่พี่น้อง น้ำหนองนี่เนาะ หากะมีน้ำพี่น้องเลย หากะมีน้ำ กี้ก็บ่ได้มี หากะมีค่ะ ฝนตกนี่เนาะ ตะกี้ตกลงมามันบ่แห้ง มันก็บ่อังพี่น้องเลยเนาะ มันก็บ่พอสิอัง บ่พอสิมีน้ำแบบว่าบ้านดูดบ้านก้าบ้านมุ้งได้เนาะ แล้วก็แม่ป้าจ่อยกับเพิ่นก็สิ แล้วก็เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าเต็มหมดเลยพี่น้องเลยตามคันหนองเนาะปีนี้หากะมีพี่น้องเลยเนาะ มันก็เดิกเติบอยู่ ป้าจ่อยก็ให้ท่านน่ะซื้อปลามาปล่อยให้เราพี่น้องเดี๋ยวลำหน้าก่อนเนาะป้าจ่อยสิซื้อมาปล่อยให้พี่น้อง ป้าจ่อยก็ปล่อยปลาให้เราสู่ปีเนาะ ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ตึกกินพี่น้องเลยเนาะ ยามเกี่ยวข้าวหรือว่าเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะก็ มีกินตลอดพี่น้องเลยเนาะแต่ปีนี้ยังทันทำปล่อย พี่น้องเฮาก็สิเลาะเมื่อแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปหาเสียมมาขุดเอาก่อนพี่น้องเลยเนาะ ขุดเอาผักอีตู้เมื่อปลูกก่อนเพราะว่าเราต้องปลูกยามฝนนี่เนาะ เดี๋ยวเราไปเมืองกันเลยเดี๋ยวไปหาเสียมก่อน ต้นมะพริกตัวนี้เนาะ
มีอยู่สิบวมน้ำเลย <laughs> บ่ได้
บวมน้ำได้ยามนี่เนาะ เอามาปลูกมันก่อน เอาว่านี่ พอแล้วว่าน้ำกันบ่
บ่
ปลูกรอบที่3นี่แหละพี่น้องไปดู มันก็บ่ติด แจบ่เอากันก็ได้ แจเรียบร้อย แต่ก็หมูพริกอันนี้นะมันบ่ค่อยเป็นพี่น้อง เป็นกกอยู่หางบ่เป็นหมาก พริกอันเขียวๆเนาะ นั่นก็กกมะเขือหางมันมีหมาก
น้อยอยู่นะ
ของป้าจ่อยนะเป็นอยู่พี่น้องเลย แต่ว่าป้าจ่อยหาบ่ได้กินตอน นี่ว่าหมากมัน อยู่นี่เนาะ
อุ้ยบ่ทันได้ฮอดขวบมันบ่
เราต้องปนขึ้นไปปลูกอยู่เทิงพุ่น อยู่นี่บ่ได้กินเนาะมันบวมน้ำ กระสอบเรากระสอบเต็มเปลือย เอาตัวมันเป็นหลอกรอดมาปลูกมันจึงได้กินพี่น้อง ไป มันก็สิออกมือได้เว้ยพี่น้องเนาะ คนจะหากินห่อก็เอาไปโตห่อไป
บ่จ่อยบ่ได้เตรียมตัวมาว่าสิลำนาบ่บ่จ่อยนี่
แม่น สิมาลำหน้า เอามาเรียบร้อยหมวกกระชองไม้สามใบพี่น้องเนาะเพราะว่า แม่บอกว่ามื้อวันเสาร์จะออกมาหรอวะ
อืม
ออกมาลก มื้อวันอาทิตย์จังดำหรอวะ สำสิมีน้ำเนาะ สำผลสิตกอีกบ่นะไป
โดย ฝนตกก็สิได้ลำแหละ
แม่นเดี๋ยวเอาใบตองกล้วยมาห่อก่อนยังเพิ่นเหี่ยวพี่น้อง
แม่มากล้วยแล้วนะงามครับ
กล้วยก็มี
เห็นบ่
ฮะ
กล้วยแล้วคักครับ
แม่น
มันอันหมากมันทีคักเนาะ
แม่น มันสิตัดเอานี่มันก็ เอาไปห่อ เป่าผักแล้วเต็มอยู่ เพราะว่าฝนมันหากะตกเนาะ
แม่น
บ่มีผักมีหยังเราก็ได้ ลองเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวมันเหี่ยว เหี่ยวเขาก็ตั้งปลูกโลด
ต้องปลูกไวๆ เนาะ เมื่อต้องปลูกแล้ว อ้ายบุญว่าโทรมาเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
อ้ายบุญโทรมาจ้ะ
บ่ แม่ป้าจ่อยก็เก็บกระสอบเมี้ยนเฮ็ดถ่านพี่น้อง โดยเนาะ
ไปใส่ถ่าน
โดยแม่
ได้ควัดทำถ่านก็ได้
สบายดีแน่แม่
สบายดี
โดย เพิ่นก็ตบคักตบแน่แท้
อ้าว ย่านมันควันเฮ้ย ย่านมันควันได๋ บัดเฮาหายถ่านน่ะมันบ่ควัน บัดเฮาจกถ่านหลังก็มันบ่ควัน
แม่น
มันสบาย มันบ่ติดตีนติดมือ นี่สิเฮ็ดซี่เทื่อแน่แม่นะ
เพิ่นมาตบน้ำหนองนี่ บัดแต่เจ้าของอาบคือเก่านี่ บ่แล้วค่ะ
ซื้อแล้วนะถ่านแม่ป้าจ่อยมันคัก
บ่แม่ เจ้าอาบน้ำนำนี่บ่แม่
ฮะ
อาบน้ำนี่บ่
บ่ บ่ได้อาบนี่ อาบน้ำฝน
มันยามดำนาพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยอาบตลอด
น้ำดำนาเพิ่นได้อาบตลอด
จ่อยอาบเนาะ
อีกเป็นเทื่อ
แม่นปีหน้า ปีนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วปีนี้เนาะแม่
ยังเตานึงยังสิควัดอยู่
ใช้ยังเตานึงบ่
เออ หั่นน่ะยังอยู่
ยังบ่ได้เบิดบ่จ้ะ
จักมื้อใดได้เพิ่นสิควัด ได้อยู่ดอก มีเจ็ดสิบแปดสอบนะ
ถ่านเรายังได้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย แต่เรายังทันได้ขาย
เนาะ 100 ปลายพู้นเนาะ ฮะ ขาย
ถ่านเจ้ายัง 100 ปลายบ่
โอ้ 170-80 พู้นได้ บ่หน่อยนางนี่
เจ้าขายสอบหนึ่งเท่าไหร่แม่เดี๋ยวนี้นะ
ขายสอบ 21 มันบ่อยากขาย ว่าจะได้ 25 ได้ จังว่าส่งแม่
อ๋อ เจ้าอยากขายสอบหนึ่ง 25
เออ
พี่น้องอยากได้ถ่านติดต่อป้าจ่อยมาได้เด้อพี่น้อง แม่ป้าจ่อยขายถ่านสอบหนึ่ง 25,000 กีบ มีอยู่ 100 สอบบ่แม่
100 ปลายพู้นแหละ เต็มเฮือนน้อยนึงนะ
มีอยู่ 100 ปลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
หลายอยู่ ตบให้คักแน่ติ แม่น เป่าให้คักแน่
สะถ่านที่เพิ่นเฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เต็มอยู่ ถ้าไผอยากซื้อกะติดต่อมาทางป้าจ่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย ยามนี้มันก็ยามฝนแหละเนาะ ซื้อถ่านเมี้ยนดังเมี้ยนหยังหั้นนะ ต้มหน่อไม้หน่อมันพี่น้องเอ้ย
สบายเด้อติ
แม่น มีอยู่ 100 ปลายแล้ววะ เราอยากขายสอบหนึ่ง 25,000 กีบพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินลงไฮ่ลงนาแหละเนาะแม่เนาะ ส่ำได้ขายกันเนาะ
ลงนาอยู่แล้ว ขายแต่สอบ 25 ตะกี้เพิ่นได้โดดเข้า 23 ขายเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
แม่น
เลยบ่ได้ขายเลย ว่าจะได้ 25
เพราะว่ายามฝนนี่ได้ขายอยู่แล้วสอบหนึ่ง 25 พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหาไม้ยากเด้ยามนี้
ว่าขายเทื่อน้อยนึง
เพิ่นก็เก็บ อีกสอง
มียังโคงน้ำมันก็ออกก็ได้
จะดึงออกเบิดบ่
ดึงออกก็แล้ว <laughs> ได้แพงเนี่ยนะ
อันป้าจ่อยซื้อถ่านนำเขาเจ้านะ เขาเจ้าว่าบ่ต้องเอาออกพี่น้อง ยัดลงไปเลย ว่ามันสิได้แน่น มันสิได้ดาย
<laughs>
ถ่านนี่มันสิเต็มสอบไป
นี่เอาเบิดอันนี้นะ ทอง
กระสอบเพิ่นก็ตบพี่น้องเอ้ย
ตบโลดให้มันสะอาด บัดหายมันก็บ่คัน บ่คันหูหลัง มันบ่เหม็น
กระสอบที่ป้าอันเก็บมาแต่เฮือนป้าจ่อยเมื่อวานนี่นะพี่น้องเอ้ย พอป้าจ่อยเมือเฮ็ดทางให้เมื่อวานนี่แล้ว เพิ่นก็ได้กระสอบมาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเมี้ยนให้ถ่าน อันนั้นก็เมี้ยนใส่ข้าวพี่น้องเอ้ยตัวนั้น อันนี้น้องเอามาแต่โรงงานเพิ่นเนาะแม่เนาะ กระสอบแด่ๆ นี่
โรงงานเพิ่น
เพิ่นที่บ่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานร้านอาหารแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดอยู่ในครัวแล้วเพิ่นก็เก็บกระสอบมาให้แม่เพิ่นใส่ข้าว
โอ้ 40-50 หน่วยเพิ่นได้ เพิ่นเก็บมาก็ไปหน่อยได้
แม่น เพราะว่านำเพื่อนป้าจ่อยก็มีพี่น้องเอ้ย กระสอบนี้เพราะว่า
มีแต่กระใส่กระสอบนะคุณพ่ออยู่แล้ว
แม่น เพราะว่าเพิ่นเอามาแต่อันนั้น บ่อนเพิ่นเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
งานอยู่ร้านอาหารก็แล้ว
น้ำนี่ปล่อยปลาได้แล้วบ่แม่
ไล่อยู่ โตมาที่มาใส่อยู่หรอ มันคานก่อน เขาสิมาขายเอา
บ่ บัดบ่ ลางเทื่อมีเงินสิได้ซื้อมาให้นะ แต่จักยามใดแล้ว
พี่ลาว่าพี่อ้ายสิซื้อมาโดด ซื้อมาไม่ใช่มันสิมีน้ำขนาดตะกี้พู้น
ตะกี้เราว่าสิซื้อมาให้เทื่อนึงแล้วเลยว่ายังบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำตะกี้
เพราะว่าปล่อยเมี้ยนเพราะได้แบบว่าให้กินยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง
ยามเกี่ยวข้าว
เพราะว่าบ่เปลืองอาหาร
มันก็เมี้ยนใส่เขาไปสิ ตบไว้ ตบว่านี่ก็ 10 หน่วย
แล้วสีข้าวกินข้าวบ่ได้แล้วก็ตบเมี้ยน
ตบไว้นะ
<laughs>
คักได้
แม่น แข็งกระสอบข้าวอันที่เขาเจ้านึ่งหุงอะไรพี่น้องเอ้ย มันก็เก็บมา จักกระสอบน้อย จักกระสอบใหญ่ มันน้องมันนาวก็เก็บไปสิเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาโลด
เอาไปไว้ใช่บัด ไป
เก็บไปไว้ เก็บมาไว้
คือหอมผักชีแงะบ่แม่
เด้ผักชีแงะตัวเหยียบไปเหยียบมาอยู่น่ะ
เฮ้ย
พวกมันนี่นะ <laughs> ตะกี้ผักชีแงะอยู่นี่
คือหอมผักชีแงะ แต่ว่าคือบ่เห็นก็ผักชีแงะ
มันตายไปเลย นี่ก็มันหนักกระพวมปุ่งขนาดเพิ่นชวนขึ้นอยู่บ่ได้
อันนี้บ่ หอมเปรย์เฮือนเฮารับแล้วแม่ รับแล้ว
แม่ก็รับคือกัน
เฮาให้เขาเจ้าหลายโพด ไผขอก็ให้ ไผขอก็ให้ รถรับ แม่น
แม่ก็ปลูกลำไห้คนนี้ มันเครื่องเสียงคนนี้พอได้กิน ทำเองรับได้มัน
เนี่ย จ่อยสิเอาไปตู้มาปลูกก่อน เหี่ยวแล้วก้นขึ้นมาเมื่อกี้นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย มันนกกระจาบนะแม่ไว้กัดของเฮานะ
จับ
เย็นแน่นอนห่มนี่เนาะ ปลูกกล้วยก็กำลังเขียว
โอ้ตั้งอะไรขึ้น
เนี่ย เครื่องมันให้งัว
งัว
แม่เฮ็ดเพื่องบ่ได้ออกบ่แม่
บ่เห็นออกนี่บ่มี
ช่วงสิมีเฮ็ดเพื่องแท้
ไก่ชะเลยมันบ่มี
หน้าป้าโลหลายซับนะวะ พี่
มันบ่มีไก่ชะได้ของเรานางเลย
เรามาให้กินช่องเทื่ออะไรมีได้ดูซื้อไก่บ่กะหลายนึง
เราจะผัดกินได้ ออกเฮ็ดก้ามันแท้น่ะ
ใช่เห็ดกะ
เฮ็ดก้าได้ออกนี่น่ะไก่ชะน่ะ
ฮะ
เฮ็ดก้ามันน่ะน้อยๆ
กะบ่นั่น บ่แม่นเฮ็ดเพื่อง
เฮ็ดหางก้าน่ะนะ เอาถิ่นหางก้านะ
กินได้บ่กินได้บ่เห็ดนี่กะ
ได้แล้วมันลาย มันบ่ลายนี่นะน้อยเดียวนึงถ้ามันลายก็มกกิน มันบ่ลาย
เพื่องเมียนให้งัวพี่น้อง
นี่หมูงัว
จริงๆคือช่องเฮ็ดสิออกค่ะบ่ออก
เฮ็ดออกค่ะบ่ออกแต่เก้าออกอยู่แต่เก้า
มันเนาะอ๋อนั่นหม้อเตานั่นหม้อจอยทันนคร
เออท่านได้ควัดนี่นะ
มันยังส่งคือไปเปิดตากไม่ทัน
มันขาดแล้วป้าเลย
แล้วตากก่อน
แล้วป้าเลย แล้วลูกไปลูกมาแล้วลูกเต่าแล้วลูกหันเลย แล้วลูกหันเลย
โอเคพี่น้องเลยป้าจ่อยก็สิเมื่อแล้วบัดนี้
จะเอางัวไป ดีได้ ดีได้ ต้องทำไป
เอางัว ปลูกมักหุ่งกะ แม่เอามักหุ่งมาตำก็ไหม
เอาแม่นะเอารถเอารถ แล้วก็เลยตักเอาไปมาก็เด้อเข้าไปจากมือง่ายเด้อ
บ่ ปลาแดกเขามีอยู่ เอามักหุ่งมาตำก่อนพี่น้อง ยังอยู่ยังบ่เบิดพี่น้องเอาหมากหนึ่งเนาะ เมื่อตำกินก่อนคือยากพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาเมืองคลิปป้าจ่อยเนาะป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้กล่าวคำว่าสบายดีไปแล้วพี่น้องเอ้ย